ผมคิดว่าถ้าแฟนผมเห็นคลิปเนี้ยผมโดนแน่เลยว่ะคุณผู้ชม เฮ้ยคุณผู้ชมเหมือน อิมเอมจะมาแล้วครับผมคุณผู้ชมฮะ แต่ว่า เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน ไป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 
มาแนะนำเพจขายรหัสเกม ROV ไม่โกงเครดิตดีมาก DJ.DREAMERTH ขอรับประกัน ร้านนี้ชัวร์ซื้อขายได้จริง น้องๆเพื่อนๆ คนไหนกำลังมองหา รหัสเกม ROV ราคาถูกเริ่มต้นเพียง 50 บาท คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน ดีมแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมชื่อเพจแอดมินต้น TPJ นะครับผมวงเล็บนะฮะ ID มีเยอะมากครับผมลงขายทุกวันนะครับ เดี๋ยวดีมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้สนใจลองทักแชทไปคุยกับพี่เขาได้เลย
โอมนมัสการ สวัสดีคุณผู้ชมครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการ เซอร์ไพรส์แฟนเก่านะครับผมนะก็ โดยที่ผมเนี่ยต้องบอกก่อนผมแอบมากับตากล้องนะแล้วก็แต่ผมไม่บอกนะว่าตากล้องคือใครนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเซอร์ไพรส์ แฟนเก่าเลยแล้วกันแฟนเก่าทุกคนก็รู้ว่าใครเพิ่งผ่านวันเกิดเองแต่ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยได้ เขาเรียกว่าอะไรอะได้เตรียมกับพนักงาน Swensen's แล้วว่าเราจะทำเซอร์ไพรส์แบบว่า ชุดใหญ่ไฟกระพริบอะไรอย่างงี้นะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมกับ พนักงานเลยดีกว่าปะ ตอนนี้นะครับผมก็มาเตรียมกับพนักงาน Swensen's ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนัดกับอิมเอมไว้แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวรออิมเอมมา Swensen's นะครับเดี๋ยวเจอชุดใหญ่ไฟกระพริบแน่
A few moments later.
ครับผม คืองานนี้เนี่ยทุกคนไม่ต้องดราม่านะครับผมเนี่ยแอบแฟนมานะครับผม มันเป็นพ่อบ้านใจกล้านะครับอยู่แล้วโล ของจริง คิดดูครับแอบแฟนมาเซอร์ไพรส์แฟนเก่าโอ้โหของจริง อยู่แล้ว
Oh my God!
เดี๋ยวผมจะให้ ตากล้องนะครับผมเป็นคนถือเค้กนะครับ ผมคิดว่าถ้าแฟนผมเห็นคลิปนี้ผมโดนแน่เลยว่ะคุณผู้ชมผมก็ไม่รู้ผมจะทำยังไงนะ ตอนนี้สังเกตนะครับว่าพนักงานก็เป็นลูกน้องผมหมดเลยนะครับผมเนี่ยเป็นเจ้าของ Swensen's ที่สยามแห่งนี้นะครับผม เนี่ยตอนนี้ลูกน้องผมกำลังแบบว่าเตรียมการและเตรียมการเซอร์ไพรส์แล้วไง เฮ้ยคุณผู้ชมเหมือน อิมเอมจะมาแล้วครับผมคุณผู้ชมฮะ แต่ว่า เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวขอเตรียมก่อน เนี่ยตอนนี้ทีมงานผมเนี่ยเตรียมแล้ว คุณผู้ชมครับคลิปนี้นะฮะผมเนี่ยเสี่ยงตายมากๆครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นผมขอ คนละ1ไลค์นะครับใครไม่กดไลค์ขอให้บ้านบึ้มบ้านบึ้มสาธุ ต้องบอกด้วยว่าเค้กที่เราสั่งนะครับผม8 ปอนด์ใช่ไหม8 ปอนด์เอา3ปอนด์เอา3ปอนด์ 8 ปอนด์ก็เยอะไป ไปงานแต่งใครวะเนี่ยเค้ก8 ปอนด์ เค้ก3 ปอนด์นะครับผมมูลค่า 1,000 บาทนะครับผมแบบ800 บาท ก็ 1,000 นั่นแหละจ่ายแบงค์พันก็ไป 1,000 นั่นแหละ โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เค้กมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะให้ตากล้องเราเป็นคนถือนะฮะ พี่ครับเดี๋ยวให้ตากล้องผมถือนะ ตอนสบายนะแล้วพี่ก็ตามขบวนมาเลยนะพี่นะครับผม
A few moments later.
โอเคเปลี่ยนกล้องเลย
เดี๋ยวเขาถือเค้กเขาถือได้ไง
โอเคครับ
จุดเลย สวัสดีเราเป็นคนถือเค้กเอง What the fuck? มาจากช่องมามิวไปติดตามด้วยนะ
ตอนนี้นะครับผมแฟนผมมีกิ๊กเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเป็นพี่ชายผมเองนะครับ พี่มีแฟนยังครับพี่
ยังไม่มีครับ
โอ้โหยังไม่มีด้วย โอเคเดี๋ยวผมหลบให้ โอเคอุ้ยตอนนี้อิมเอ็มมาแล้วนะครับนั่งอยู่นะครับโอเคไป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 
เราเจออิ่มเอมแล้วนั่นไงนั่งอยู่นู่นนั่งอยู่นู่น
นั่งอยู่ด้วย ลุยเลยครับผม เอโดโย
Birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
สุขสันต์วันเกิดครับมีความสุขมากๆนะ
อวยพรอวยพรขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
Oh no อะไรอย่าเพิ่ง อวยพรสิ แล้วค่อยเป่า ขออะไรยังคิดไม่ออก
ครับ เฮ้ shake hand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  Let's go.
Oh my God!
ขอให้ ประสบความสำเร็จ และขอให้ตัวเองมีความสุข แล้วก็ อะไร โอเคเอาแค่
ถือกล้องให้หน่อยถือกล้องให้หน่อย อ่ะอวยพรใหม่อวยพรใหม่
ขอให้ตัวเองมีความสุขพ่อแม่สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ ขอให้เพื่อนมีความสุข อะไรเนี่ยมาก็ช้า
ขอให้ดีมอยู่กับอิ่มนานๆ
อะไร
<laughs> อยากเล่นอยากเล่น เอาเป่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 า ตบมือ Very much.
อะไรมาก็ช้า
เราก็ขอให้เดมมีความสุขมากๆนะ เป็นที่น่ารักของทุกคนไปเรื่อยๆเด้อ
รู้สึกไงบ้างเมื่อกี้
รู้สึกงง
งงไหมนี่คือต้องบอกก่อนว่าตอนแรกเนี่ยเราให้อิ่มเนี่ยมานั่งตรงนี้นะครับผมบอกว่าเดี๋ยวมานะอะไรอย่างงี้
ไม่ได้ดีไม่ได้ให้อิ่มมานั่งตรงนี้เลยอิ่มเป็นคนจองโต๊ะให้ดีมาก็สายอะไรก็ไม่รู้แม่
เอาเพื่อเซอร์ไพรส์ครั้งนี้
คืออิ่มเป็นคนมานั่งของอิ่มเอง
อะไรนะ
อิ่มเป็นคนมานั่งของอิ่มเอง
อ้าวใช่เหรอ
เออ
โอเคตามมาแล้วกัน เอาง่ายๆคือรอนานไหมรอกี่นาทีดีกว่า
รอไม่นาน
รอไม่นาน
คือตั้งแต่โทรไปตอน BTS ใช่ปะรอไม่นานหรอกก็รอตั้งแต่เล่น Tiktok ไม่เป็นจนเล่น Tiktok เป็นแล้ว
โอ้โห กี่ชั่วโมงวะน่ะ ตอนนี้เวลา 5:43 นะครับก็นี่แหละครับผมถามว่ากินคนเดียวหมดไหม
ไม่หมดไม่รู้ด้วยว่าต้องมากินก็บอกไหนบอกให้สั่ง
กินไม่หมดแน่นอนใช่ไหม
ใช่
เอางี้เดี๋ยวเราจะหั่นครึ่งแล้วแบ่งกันคนละเนี่ยคนละโต๊ะเลย มีใครอยากกินฟรีไหมฮะเนี่ยน้องคนนั้นอยากกินฟรีอยากกินฟรีปะ ไม่อยากใช่ไหมครับผมน้องโอเคครับผม โอเคเดี๋ยวให้อิ่มกินให้หมดเลยนะครับถ้ากินไม่หมดไม่ต้องกลับครับผมลุย
มันจะได้ถ่ายไหมคลิปช่องอิ่มเนี่ย
กิน
เปิดก่อนละกัน
ASMR นะฮะเสียงเคี้ยวโอ้โห เป็นไงเป็นไง อร่อย ลองพูดอร่อยเฉยดิ
เอือกเหรอ
อร่อยเฉยเย็ดเก้
อร่อยเฉย
โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวน้องดีมขอกินหน่อยนะฮะน้องดีมขอกินหน่อยนะฮะมา
ขอบคุณค่ะ
กินแค่บน
ขอบคุณมิวขอบคุณดีมด้วย
อร่อยอ่ะ
Oh my god.
โอเคครับผมตอนนี้ฟองดูเราก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ น่ากินไหมน่ากินไหม ป้อนหน่อยป้อนหน่อย ให้ยื่นดูก่อนยื่นดูก่อน
นี่ลองดูนะแล้วเขาก็จะมีช็อกโกแลตให้ด้วยนะ
ใช่
ให้ดีม
ไหนสาธิตการกินหน่อยเขากินกันยังไง
อันนี้คือเกิดมาดีไม่เคยกินฟองดู
ใช่คือเป็นเจ้าอะไรนะเจ้าของที่เนี่ยแต่ว่าไม่เคยมากิน
ขอท่ามองแรงหน่อย
โอ้ ว้าว
ทำอย่างนี้
โอ้
ร้อน ร้อนปะ
ไม่ร้อน
อะไรอุตส่าห์จะแกล้ง อร่อยปะ
อร่อยเฉย
อะไรยังไม่ได้กิน
เย็ดเด้ดิ โอ้ อร่อยเฉย
เชคเค
อยู่แล้ว ให้อีกไหมบ้าง
กินอะไรดี
เดี๋ยวเราจะถือแต่อันนี้แล้วกัน
อร่อย นะครับทำอย่างนี้คืออร่อย
อร่อย
ฮะเชอรี่อันไหน
นี่ไง เอากล้องมา กินเชอรี่ เชฟสิเปิด
อันเนี้ยนะ
ใช่เราจะกินอันนี้ ดู
จุ่มช็อกโกแลตด้วย
ไม่จุ่มไม่กินช็อกโกแลตโอ้ยไม่อยากกินวิปครีมอ่ะ
เป็นท่าที่เรา
อร่อย ไม่มีแค่นะอร่อยเลยเสียเวลา
ก็ คลิปนี้นะครับ ก็มาเซอร์ไพรส์นะครับวันเกิดอิ่มแล้วนะครับผมเป็นที่เรียบร้อย คือมีคน IM มาขอนะครับผม <laughs> ใช่ไหม
แปลว่าอะไร
inbox ข้อความ อันนั้นแหละขอโทษ โอเคครับผมเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วย
อิ่มจะบอกว่าถ้าทุกคนดราม่ากันน่ะมิวอาจจะไม่อนุญาตให้อิ่มกลับมาถ่ายคลิปกับดีมอีกนะเพราะฉะนั้นทุกคนห้ามดราม่านะ
ตามมาครับผม ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมยาวนมัสการทุกคนใครไม่กดไลค์คลิปนี้ขอให้บ้านบึ้มไม่มีแฟนตลอดชีวิตสาธุแล้วเจอกัน ได้